เฮ้ย มันจะเกินปุยมุยเกินไปไหมอ่ะ คือแบบถึงกับต้องมาอัดคลิปรีวิว เนื่องจากว่าก็คือเห่อไมค์นั่นแหละ ซื้อไมค์มาใหม่แล้วก็ทดลองเสียง หลังจากทดลองปุ๊บ ฉันต้องกดอัดคลิป ต้องมารีวิว ดังนั้นวันนี้นะคะ Pony Present ภูมิใจเสนอ ไมค์ตัวนี้ค่ะ เรียกว่าไมค์อะไรไม่รู้นะ ก็คือหน้าตามันเป็นแบบนี้นะ มันชื่อรุ่นว่า Fifine T หกแปดสาม Microphone Kit นะคะ ที่เลือกรุ่นนี้นะคะก็เป็นเพราะว่าเป็นชนีนางหนึ่งที่ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของ gadget แกดใจอะไรเยอะ เราก็อยากได้ไมค์ที่มันใช้กับโทรศัพท์มือถือได้ด้วย และใช้กับคอมได้ด้วย ซึ่งตัวนี้มันเสียบกับ Type C มือถือได้โดยไม่ต้องหาสายแปลงอะไรเลย ถือว่าตอบโจทย์ใช้ได้ทั้งกับคอมพิวเตอร์เพราะมีทั้ง USB แล้วก็ Type C ที่ใช้กับมือถือได้ เราก็ไม่ต้องหาตัวแปลงอะไรให้ยุ่งยากอีกต่อไปก็เลยแบบภูมิใจมากสาเหตุที่ทำให้โพนี่ตัดสินใจซื้อไมค์แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันใช้งานได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นการ streaming live การอัดคอร์ส การ voice over การอัดพอดแคสต์ เอ๊ะ หรือพวกนั้นจะเป็นแค่ข้ออ้างในการซื้อไมค์มาร้องคาราโอเกะเล่นนะ <laughs> ล้อเล่น ก็จริงๆมีเพื่อนป้ายยามานะคะว่าคุณภาพของเสียงเนี่ยมันจะต่างจากไมค์ wireless พวกนี้มากๆเลย แล้วพวกนี้ก็เลยอยากจะทดลองดูว่ามันจะต่างขนาดนั้นเลยเหรอ วันนี้ก็เลยจะมาทดสอบให้พวกเราฟังด้วย ว่าระหว่างเสียบไมค์แบบนี้กับถอดออกจะเป็นยังไง
อันนี้คือโพนี่ถอดไมค์ออกเรียบร้อยแล้วนะ เสียงแตกต่างจากตอนเสียบไมค์เยอะไหมคะ ซึ่งตอนแรกที่ซื้อมาแล้วเสียบไมค์เลยโพนี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างมากจนกระทั่งเนี่ยถอดแล้วก็เทียบรู้สึกว่าเฮ้ยมันต่างไปไหม เลยมาอัดคลิปรีวิวแล้วให้พวกเราช่วยทดสอบกันค่ะว่า ระหว่างเสียบไมค์กับถอดไมค์ตอนนี้เสียงแตกต่างกันไหมคะ ถ้าแตกต่างคอมเมนต์มาหน่อยนะคะว่าต่าง ถ้าไม่แตกต่างคอมเมนต์มาบอกด้วยว่าไม่แตกต่างเลย
โดยรวมแล้วโพนี่รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากเพราะด้วยราคาที่แบบเบาๆกับความแข็งแรงที่มาพร้อมกับขาตั้งโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวแบบฟิลเตอร์แบบนี้ด้วยโพนี่รู้สึกว่าเอ้ย มันสวยมันดีมันใช้งานง่าย ถ้าเทียบกับไมค์ตั้งโต๊ะเนี่ยเราจะต้องระวังตัวในการขยับมือขยับตัวเพราะว่าถ้าเราไปโดนโต๊ะปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบเสียงมันจะกุกกักกุกกักเยอะใช่ไหมพอเป็นแบบนี้ปุ๊บรู้สึกว่าโอเคเรามีพื้นที่โต๊ะทำงานเพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่ต้องระวังตัวในการวางมือบนโต๊ะมากนะคะใครที่เป็นสายทำคอนเทนต์เนี่ยโพนี่แนะนำเลย ส่วนตัวนะคะโพนี่ก็ให้คะแนนเต็มสิบไม่มีหักใครอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ